หลุดมาได้ไง Camry ของหายาก รถผู้บริหารสุดคุ้มค่าและประหยัดสุดๆ
คันนี้มีดียังไงนะคะ คันนี้ก็คือกว้างขวางประหยัดน้ำมัน ดีไซน์ดี เพียบพร้อม ฟังก์ชันบอกเลยว่าจัดเต็ม เดี๋ยวพาไปดูกันค่ะ คันนี้ดีไซน์เรียบหรู สีไม่ฉูดฉาด กว้างขวาง เป็นรถที่ปุ้มชอบที่สุด เป็นรถในดวงใจของปื้ม คือถ้าเป็นสีขาวปุ้มเอาไปใช้แล้วค่ะ ขับดี ขับนิ่ม นั่งสบาย feel ขับไม่กระโชกโฮกฮาก ไม่เมารถ ไม่เวียนหัว ไม่มึนหัว ที่สำคัญจุดเด่นของคันนี้นะคะ เบาะข้างหลังนั่งสบายสุดๆเลยค่ะ มันกว้างมากคือนั่ง 4 คนไม่มีคำว่าอึดอัดเลยค่ะคันนี้ แอร์หลังก็มีค่ะ ด้วยความที่มันเป็นรถที่กว้างอ่ะทำให้ข้างหลังเราอ่ะเหลือพื้นที่วางเท้าได้แบบเยอะมากๆ ถึงแม้ข้างหน้าจะปรับมาสุดแล้วก็ตาม เหมือนคันนี้เขาดีไซน์มาให้คนข้างหลังเป็นพิเศษอะค่ะ จะตอบโจทย์พวกผู้บริหารนักธุรกิจ หรือคนที่ต้องทำงานบนรถ คนที่ต้องการความนั่งสบายคือ Camry คือเหมาะมาก สาวก Camry มาจัดเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้มีแค่คันเดียวในเต็นท์แล้วก็มีสีดำสีเดียวด้วยค่ะ บอกเลยค่ะว่านานๆจะหลุดมาสักคันหนึ่งใครที่กำลังหาอยู่ต้องไม่พลาดนะคะ คันนี้ปุ้มเชียร์มากๆ อยากได้กู๊ดค่ะ ต้องมาซื้อกับกู๊ดแมน